ปูเป้พาทุกคนมาเดินเที่ยวที่เมือง Gent ของประเทศเบลเยียมนะคะ นี่ก็เป็นงานประจำปีของที่นี่ ซึ่งใกล้จะคริสต์มาสนะคะ ผู้คนก็จะออกมาเดินเล่น มีชิงช้าสวรรค์ มีอาหารการกินต่างๆ แต่ไม่มีอาหารไทยเหมือนบ้านเรานะคะ ซึ่งปูเป้ก็กินข้าวก่อนออกจากบ้านนะคะ เพราะกลัวจะไปหิวที่นั่นนะคะ ก็มีแต่ขนมปัง มีพวกของหวานนะคะ ตระกูลวาฟเฟิลต่างๆ แล้วก็มีของขบเคี้ยว พวกเส้น พวกพาสต้าอะไรต่างๆนะคะ นี่กำลังเดินเข้างานนะคะ วันหยุดก็จะพากันไปแบบนี้นานๆที่จะได้เจอเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็หาเวลาพักผ่อนด้วยกันนะคะ มันหนาวมากด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเพื่อนนะคะ ก็คือเพื่อนสนิทเขาก็จะมีนี่เป็นมันฝรั่งนะคะ เขาจะมาทอดเสียบไม้แล้วเขาก็จะทอดแบบนี้ก็โรยเกลือนะคะ ขายให้ผู้คนที่ไปเดินเล่นในงานนะคะ ได้ขบเคี้ยวกินไปด้วยดื่มไปด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกเครื่องไม้เครื่องมือในครัวเรือนนี่ก็เป็นงานศิลปะงานฝีมือของชาวต่างชาตินั่นเอง คล้ายๆบ้านเรานะคะ ผู้คนหนาแน่นมาก ไฟแสงสีแล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆเล่นของเล่นเด็กนะคะ